สวัสดีครับ ผมก็จะมาแจ้งเรื่องเงินดิจิตอล10,000 บาทที่ทางรัฐจะแจกให้สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้ถือบัตรผู้พิการ โดยผ่านพร้อมเพย์บัตรประชาชนสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องคนที่มีแอปธนาคารนะครับ ว่าเราจะผูกพร้อมเพย์ยังไง อย่างแรกเลยนะครับ ให้เข้าที่แอปธนาคารที่ท่านมี อย่างผมยกตัวอย่างของธนาคารกรุงไทย โดยเข้าที่แอปธนาคารกรุงไทย ไปที่บริการ เมื่อเข้ามาที่บริการแล้วเลื่อนลงมานะครับ มันจะเห็นว่าพร้อมเพย์ที่วงกลมสีแดงนี้นะครับ เราเข้าไปที่พร้อมเพย์เสร็จใครที่มีการผูกด้วยบัตรประชาชนอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็รอรับเงินอย่างเดียวสำหรับใครที่ยังไม่ได้ผูก ให้เข้าไปที่พร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนนะครับ เลือกหมายเลขบัตรประชาชน เมื่อเราทำการเข้าไปผูกนะครับ ก็ให้กรอกข้อมูลเรียบร้อย เพื่อผูกกับบัตรประชาชน เมื่อผูกเสร็จแล้ว เราก็รอรับเงินหลังจากวันที่ 25 เป็นต้นไปนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่มีแอปธนาคาร ให้เราทำการติดต่อกับบัญชีธนาคารที่เราเปิดสาขานั้นไว้ เพื่อเช็คดูว่าเราได้ผูกบัตรประชาชนพร้อมเพย์กับธนาคารนั้นๆไว้หรือเปล่า ถ้าใครยังไม่ผูกนะครับ ให้แนะนำให้ผูกก่อนวันที่ 25 เพราะทางรัฐจะเริ่มแจกให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้ถือบัตรผู้พิการก่อนนะครับ ครับ มาแจ้งเรื่องแค่นี้ละครับ สวัสดีครับ